ครับกะสวัสดีพี่ๆน้องๆอีกทีนึงครับผม กะบ่เป็นการเสียเวลากะ พาพี่พาน้องเก็บเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับ กะตัวนี้กะเดี๋ยวผมจะล่องอ่าพาเนื้อเมืองข้างในเนาะครับเนาะ นี่ครับสมมุติว่าเอ่อเดี๋ยวผมจะหาอ่าหัวที่ อ่ารถเหยียบเนาะครับเนาะอันนี้ก็รถเหยียบเด้อครับเด้อ ที่จริงก็เอาได้ครับผมจะพาให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ ครับนี่ครับ กะเนื้อแน่นๆครับพี่น้องครับ กะเนื้อยังดีๆอยู่เลยครับ นี่ครับ ยังดีๆอยู่ครับ กะใช้ได้ครับผมยังดีๆอยู่ หัวใหญ่ๆ ผมก็จะเอาไปแบบนี้เลยครับ เอาไปแบบนี้เลย พี่น้องบ่เห็นนะครับเนาะ ดึงออกก่อนครับกองไว้ก่อน คัดหน่วยที่งามๆครับอันนี้รถเหยียบครับ รถเหยียบแล้ว โอ้อันนี้ใช้ได้ครับ เหยียบแต่แต่ว่าก็ยังใช้ได้ครับผมแต่ว่าก็เอาบ่เอาครับ เพราะว่ามีพื้นที่จำกัดครับพี่น้องครับ นี่ก็รถเหยียบครับ เอาบ่ได้รถเหยียบ เอามีดไปใช้แล้วครับ ตัดจังหน่อยครับ โอเค รถเหยียบไม่เอา รถเหยียบ อันนี้ดีครับผม เก็บไปอย่างทีเลยครับบ่เป็นหยังครับเอาได้เอาไปแบบนี้เลย จะได้เก็บไว้นานๆได้ เบิดแล้วครับวันนี้ก็มาทั้งพี่ครับทั้งหลังโอ้หลาย นี่ครับเพียบเลยครับนี่โอ้หลายหลายแห้ง หลายคัก โอ้โห นี่ครับพี่น้องโอ้เสียดายครับ รถเหยียบแต่เอาได้ครับถ้าจะเอานะครับแต่ว่ามันหลาย เลือกเอาอันดีๆครับ อันบ่ดีก็เดี๋ยวบัดค่า อ่าเป็นปุ๋ยไปได้ครับ เอาไว้เป็นปุ๋ยก็ได้ ใส่สอบไปก่อนครับ โอ้ รถเหยียบครับเสียดาย ครับอันนี้ก็ ยังดีอยู่ครับ ยังดีอยู่ แต่แบบนี้ก็จะบ่เอานะครับ เนื่องจากว่าเป็นดอก มองนี้มันแข็งแล้วครับ ก็จะเอาเลือกที่ งามๆจักหน่อย นะครับแบบนี้ แบบนี้ก็ส่งเน่าแล้วครับเบิ่งแล้ว เอาครับ อืม ครับสวยๆครับสวยๆงามๆ นี่ครับหัวงามๆครับสำนัก ครับมุมนี้ก็ มุมนี้ก็สวยงามครับ เบิ่งแล้วก็ เก็บไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆครับพี่น้อง นี่ครับหัวงามๆใหญ่ๆนะครับหัวแรก หัวแรกมองนี้ครับ อันนี้ก็เอาไปเลยครับบ่ต้องตัด ใส่ได้ใส่ได้ ตัด สวยๆงามๆอันนี้บ่เอาครับบ่งาม อาจจะเลือกเอาที่งามๆครับนะครับอย่างเช่นหัวนี้ ครับสวยๆ แป๊บเดียวจะเครื่องถุงแล้วครับ ใส่เวลาบ่โดนครับ แป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆ ครับมองนี้ครับถือรถเหยียบเบิดแล้วครับ เละเบิดแล้ว ใส่บ่ได้ครับ หัวนี้รอดครับ โอ้ย นี่ก็ เงาครับ บ่เอา ดอกก็จะเป็นจังซี่ครับพี่น้องครับ ดอกหอม มองนี่ก็น่าจะ ได้เต็มอยู่ครับ หัวนี่ก็ใช้ได้ครับพี่น้องครับ ก็ถือเหยียบแล้วครับแต่ว่าก็ บ่เอาครับถือเหยียบบ่เอา ต้องเอาแบบนี้ครับเอาแบบ ดูได้โดน อันนี้ก็ นี่ก็เอาได้ครับ กินก่อนเลย แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวจะเต็มอีกแล้ว เริ่มสอบครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ้งพุ่นครับว่ามีอ่าหอม หัวน้อยๆหรือเปล่าครับ โอ้ฝั่งนี้มีนี่ครับเป็นหอม เป็นสีขาวก็มีครับพี่น้องครับ หอมแบบใหม่ครับ เป็นหอมทดลองเพิ่นล่ะผมคิดว่า <coughs> ครับนี่ครับเป็นแปลงทดสอบครับ ตัวนี้จะเป็น หอม หอมแดงคือกันครับอู้นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นหอมน้อยครับหัวน้อยก็มีครับพี่น้องครับนี่ครับเต็มเลย นี่ครับโอ้ พอดีมาพ่อนะครับนี่ครับโอ้หลายครับพี่น้องครับเพียบเลยครับนี่โอ้ นี่ครับหอมน้อยก็มีครับพี่น้องครับ หอมแดงหัวน้อยๆครับ เพียบเลยครับนี่โอ้โห หลายแห้งครับนี่ โอ้มาทานครับก็จะได้เอาทั้งหัวน้อยหัวใหญ่ครับเอามองนี้แล้วครับพี่น้องครับ ตั้งกล้องเลยครับ ครับมองนี้ก็มีทั้งหัวน้อยหัวใหญ่ครับ หอมหัวน้อยหัวใหญ่มีเบิดเลย นะครับเมื่อเช้าบ่เห็นครับ พอมายามมือแรงเห็นครับเห็นหัวน้อยครับ นี่ครับพี่น้องครับหัวน้อย หัวน้อยก็มี โอ้เสียดายครับไทยถิ่มเบิดเลย เดี๋ยว โอ้ยบ่ได้เอา บ่รู้ว่ามีครับ เอา พี่น้องบ่เห็นเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ เอาเสียมมานี่พอดีพอดีครับผมก็บ่รู้เนาะครับเนาะว่าจะได้ขุดแบบนี้ครับครับ ว่ามาเอาหอมครับก็เลยบ่ได้เอาเสียมาแล้วครับ บ่ได้คิดว่าจะได้มาขุด โอ้นี่ครับงามๆเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งครับใกล้ๆ นี่ครับหัวน้อยๆครับ หัวเล็กหัวใหญ่เอาไปปนกันแล้วครับ โอ้มาเอาอีกเลยครับผมมาหัวหน่อยเพียบเลยครับหลายแห้งครับ ก่อนที่เพิ่นจะมาไถรอบสองนะครับถ้ามาไถอีกรอบหนึงนี่คือ อ่าเพิ่นจะไถอีหลีเลยครับคือไถแบบดีๆเลย มันก็จะกบไปเบิดเลยครับบัดนี้ นี่ครับ สวยๆ ครับหอมจะอยู่แบบนี้ครับเนี่ยอยู่แบบนี้เลย นี่ครับ งามๆสวยๆอยู่แบบนี้ครับ มื่อนี้ได้ทั้งหัวหน่อยหัวใหญ่ครับผม เอาแค่เต็มถุงครับ ครับโอ้ฟังนี่ก็หลายครับโอ้เพียบเงาเลยครับผม เงาเลยไปเรื่อยๆครับ ครับนี่ครับมีอีกครับเนี่ย นี่ครับทางนี้ครับมี พูดนะทางหลังอีกโอ้หลาย เพียบเลย ส่วนมากก็โดนรถเหยียบแล้วครับ ส่วนหลายก็โดนรถเหยียบ <coughs> ครับโดนรถเหยียบแล้ว เละ <coughs> อันไหนเอาได้ก็เอา อันนี้ก็โดนรถเหยียบครับ นี่ก็แหลกเบิด <laughs> แหลกไปแล้ว นี่ครับ ครับหอมแดงนี่ก็ ผู้ใดก็อยากได้นะครับเนื่องจากว่า เขาบ่ค่อยปลูกกันหลายครับ ถ้าพี่ๆน้องๆได้เอาไปฝากเพื่อนนะครับเพื่อนก็จะดีใจหลายนะครับสำหรับ ถ้าเป็น หอมแดงนะครับ เพราะว่าเพื่อนบ่ค่อยได้ปลูกกันโอ้นี่ครับงามๆครับมองนี้ มองนั้นอีกครับ มองนั้นก็มีอีกครับ นี่ครับโอ้ สวยๆ พอได้พอได้โอ้มองนี่หลายครับพี่น้องครับ นี่อีก ครับนี่อีก โอเคครับเอาแต่มองนี่กับพ่อละครับผมมา นี่อีกครับ หอมแดง อ่าลากเงาครับ นี่ครับลากยาวเลย ก็เอาไว้อีกประมาณอาทิตย์หนึงก็น่าจะอยู่บ่ได้แล้วครับเนื่องจากอากาศร้อน อากาศร้อนมาก ดินถ้าบ่ถึงน้ำเนี่ยก็เป็นก้อนสิแหละครับ ถ้าถึงน้ำนี่เป็นดินเหนียวเลยครับแถวๆนี้ รถเลียนผ่านบ่ได้ครับรถจักรยานนี่ ขี้ตมติดล้อครับ ไปบ่ได้เลยแหละครับ นี่ครับโอ้ข้าวเดียวครับมอง นี่ครับพี่น้องครับ แป๊บเดียว ใกล้จะเต็มแล้วครับ หันมาทางนี้อีกจักน้อยครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่ก็ มีอยู่ สี่หัวครับ สี่หัวก็เอาครับ สดๆ โอ้โห หัวหน่อยครับบ่ได้ครับตรงนี้ ครับกลับมาเอาทางนี้อีกจักน้อยครับ ปลาหยา โอ้น้ำครับมองนี่ครับน้ำ อันตรายครับน้ำ ครับตรงนี้เป็น ที่อันตรายนะครับ <laughs> ที่อันตรายที่สุดก็คือที่ที่จะมีของกินนะครับ จะมีหนาม อันนี้ครับ เป็นหญ้าน้ำครับ หญ้าน้ำก็จะมีแนวกินอยู่ลบอยู่แบบนี้แหละครับ เพิ่นก็จะบ่มีหน่วยกล้าตายมาเอา <laughs> นะครับหัวใหญ่ๆก็เอาครับ เล็กใหญ่เอาเบิด แบ่งปันเพื่อนได้ เก็บไปกินเองก็ได้ครับ มีหอมกับหมูเพิ่นมาเพิ่นก็จะมีแตงกวา อาจจะมีพริกหยวกครับก็เอามาแลกเปลี่ยนกันครับผมมะเขือเทศ มะนาว บางหมองเพิ่นก็เฮ็ดบักม่วง บางหมองกับปลูกบักม่วงครับบางหมองกับส้ม เพิ่นมาหาเพิ่นก็ติดไม้ติดมือมาเลยครับสำหรับคนไทยเฮาอยู่ต่างแดนเนาะครับเนาะ เฮาก็เป็นเจ้าบ้านครับ เป็นเจ้าบ้านก็ต้องมีเอาไปไว้แบบนี้แหละครับกินเองได้ด้วย เพื่อนมาหามีติดไม้ติดมือเราก็เอา ของกิน กลับไปให้เพื่อนคือกันครับ แลกเปลี่ยนกัน บอกว่าแต่อยู่ไสล่ะครับผมมา อยู่ประเทศอื่นคือกันล่ะครับ ถึงเขาจะบ่ได้มาเก็บฟรีแบบนี้เขาก็ต้องอาจจะได้ซื้อครับ ซื้อติดไม้ติดมือเขามีหยังกับแบ่งเพื่อนไปครับประมาณนั้นแหละครับ ทุกประเทศครับผม โอ้ นะครับพอแล้วครับบัดนี้ ครับครับพอแล้วครับพี่น้องครับ ก็เต็มสอบเลยครับผมมื้อนี้ ก็มีทั้งหัวน้อยหัวใหญ่ครับ นี่ครับ รุ่นจิ๋วก็มีครับรุ่นใหญ่ก็มี ก็หลากหลายครับมื้อนี้สองอย่าง ทั้งน้อยทั้งใหญ่ครับ นี่ครับพี่น้อง คักบ่ครับ สวยๆครับ ไทยทิมครับผม เก็บไปก็ได้ประโยชน์เนาะครับเนาะได้กิน ผู้เพิ่นทิมไว้เพิ่นก็ได้บุญครับ ได้บุญที่ได้แบ่งปัน ทุกศาสนาครับสอนให้คนเป็นคนดี อ่าแล้วก็ สอนให้คนทำบุญ ให้ผู้อื่นนะครับอันนี้ก็เป็น อ่าคล้ายๆกับว่าอยู่หมองนี้ก็จะเป็นธรรมเนียมของเพิ่นนะครับ เพิ่นก็จะเหลือไว้ เพิ่นจะเหลือไว้ให้คนทุกข์คนยากครับสำหรับคัมภีร์โบราณนะครับตามที่ พี่ๆน้องๆเพิ่นคอมเมนต์ไว้นะครับก็เป็นแบบนั้นครับผม แรกๆผมมาปีสองปีแรกนี่ผมบ่ได้เฮ็ดคลิปผมก็ บ่รู้ได้ครับว่า เก็บได้นะครับบัดที่นี่ เริ่มแรกอ่ะ ผมไปเก็บแครอทแหละครับพี่น้อง คนเก่าเพิ่นพาออกไปบัดนี้ก็เลยเริ่มรู้นะครับว่า ของในตามไร่ทั่วไปครับบริเวณนี้ทุกๆคลิปที่ผมไปถ่ายนะครับก็คือ เมื่อเจ้าของไร่ เก็บเกี่ยวผลผลิต เราสามารถเข้าไปได้ครับไปเข้าไปเก็บได้ ถ้าขออนุญาตจะดีที่สุดครับผมก็คือทุกครั้งที่ ไปทำการเก็บนะครับ ก็จะมีเพื่อนคนไทย อ่าแล้วก็มีนายจ้างที่รู้จักกันนะครับนี่ก็คืออาจจะบอกต่อกันครับว่าหมองนี้เก็บแล้วเด้อ อ่าหมองนี้คือมีหมู่เพิ่นอ่าให้น้ำครับเพิ่นให้น้ำอยู่นี่ เพิ่นเป็นคนมาต่อสายน้ำดูแลเรื่องระบบน้ำเพิ่นก็บอกว่านี่ครับเก็บเรียบร้อยแล้วครับก็คือ อ่าเป็นอีกอ่าช่องทางหนึ่งนะครับที่อ่า ให้ได้รับรู้ว่าเออหมองนี้เก็บได้บ่ได้นะครับก็อยู่ไปก็รู้แหละครับพี่น้องว่าว่าบ่ได้เก็บได้บ่ได้เนาะครับเนาะ ครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็โชคชัยอินไทยแลนด์ก็พาพี่ๆน้องๆมาเก็บหอมนะครับหลังจากเลิกงานก็เป็นหอมแขกแดงครับได้ทั้ง อ่าน้อยน้อยหัวน้อยหัวใหญ่ครับเมื่อนี้ก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ อ่าจบไปเพียงส่ำนี้ครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆมีสุขภาพที่แข็งแรงครับ บ่เจ็บบ่จนครับ อ่าอยู่ดีมีแห้งกันครับ ไว้พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมทุกๆคลิปครับผม นี่ครับเต็มเลยครับผม กลับไว้พอกันคลิปหน้าครับ